พระอาจารย์ครับ คนที่ชอบตำหนิผู้อื่น มีวิบากกรรมไหมครับ
การที่เขาเองยังมีนิสัยที่ไม่ค่อยจะดียังไงอันนั้นก็เป็นวิบากกรรมของเขาแล้วถามว่าการที่เขาชอบไปตำหนิคนอื่นมีวิบากกรรมไหมคือกรรมทุกอย่างที่เราคิดก็ตามขนาดยังไม่ได้พูดไม่ได้ทำแค่คิดเฉยๆก็เป็นมโนกรรมก็มีวิบากแล้วคิดเรื่องดีก็เป็นวิบากเรื่องดีคิดเรื่องไม่ดีก็เป็นอกุศลกรรมทางใจมันก็จะมีวิบากที่ไม่ดีแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าพูดออกไปอีกวิบากกรรมจะแรงมากกว่าการคิดเฉยๆแล้วก็มันต้องดูที่ว่าที่พูดออกไปเป็นแบบลักษณะผู้ใหญ่บางทีก็ตำหนิเด็กทำไม่ถูกก็ตำหนิกึ่งสอนไปด้วยเพราะเจตนาดีอันนี้นี่ก็ยังโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะตำหนิติไปเรื่อยเปื่อยถูกมั่งผิดมั่งอะไรไปด้วยจิตที่ขุ่นมัวถ้าอย่างนี้มันก็จะเป็นผลที่ไม่ดีกับตัวเองเพราะฉะนั้นเราพยายามจับผิดตัวเองเยอะๆแล้วก็ดูข้อดีคนอื่นเขาเยอะๆดีกว่าหากจะเห็นข้อไม่ดีคนอื่นเขาบ้างก็กรณีที่ว่าเราเป็นหัวหน้างานจำเป็นต้องรู้ข้อดีข้อบกพร่องของลูกน้องเพื่อที่ว่าจะได้ปรับปรุงแก้ไขหรือว่าใช้คนให้ถูกกับงานถ้าอย่างนี้ก็โอเคแล้วก็ไม่เป็นคนที่เที่ยวจับผิดคนโดยทั่วไปโดยไม่มีเหตุไม่มีความจำเป็นเจริญพร